ในโอกาสอัน
ได้ยินว่าน้องสาวหล่าพารถล้มพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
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 สบายดีสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะ
สบายดีพี่น้อง
หมอลำบ่ดี
บ่าวมิดก็มาพี่น้อง แล้วก็มาแต่อัน อันว่านวันเกิดบ่
อยู่เพื่อนเจ๊แสดงต้องใส่เสียงอันหนึ่ง
แล้วก็
คนลายเชียงบ่เลย
ผู้ใดก็มาให้กำลังใจสาวหล่าพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังดอก โอเคอยู่ว่าสาวหล่า
มอดมอดอย่าเก็บขา
โอเคว่าซั่น
โอเคเขาบอก
โอเคพี่น้อง
โอเคเขาบอกตกลงบ่เออโอเค
เค
ขาเค
เค
เสกโลโซ่เลยไม่ต้องห่วงสัน
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ไปก็มาจอบสาวหล่าพี่น้อง เพิ่น
แม่นยังดอกคนนั้นส่วนน้องมินี่อันลิ้นภาพสโลนั่นหนึ่ง เออ
มันฮ้อน
ว่าเราหยุดดำหน้าถึงเราอยากเช็คเบิ่งสภาพ
น้อยมาแม่มานอนเฮียมาติ้งนะลูก เร็ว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 
เชยอยู่
พ่อมีขี้ต้มนะจะมันไปลงขาได้มั้ย
อืม
ติดว่า
สุกใส่ไงหลังมาจ้ะหักส่งบ่มีบ่ละสาว
ในสุกมีมีแต่ในสึก
อือสิลงจังไดบัด เนาะ
ซาพอเต็มเบิด
ลาดไปเลยนี่
ขับไปเลยแมันบ่ละสาว
เปียกไปเลย
โธ่
บ่อะไรกับข้ามากใครได้เนาะ
ต้องสิไปไหนเนี่ยเนาะ มีวิอ่ะ
มันก็คืน
ลบเมื่อได้
มันก็ขอนละวัน
อืมก่อนน่ะสิฮอดจนหมายอะว่าซั่นตา
แม่นขอนสิฮอดพังแล้วว่าซั่นเลยบ่กลับไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียวเฮาเดินหน้าไปให้ฮอดจอดในเทิงเพิ่นว่า
แม่น
ท่านก็พากันมาแต่งานวันเกิดพี่น้องงานวันเกิดลูกสาวเจ้สายแดก
งานวันเกิดน้องกฐิน
อิ่มท้อง
อิ่ม
เนาะ อิ่มกันมาทั่วหน้าทั่วตาพี่น้องเอ้ยนะไปก็อิ่มไปก็อิ่ม เราถามหาอยู่อั่นสาวหลาคือหลาบ่มาบ่ว่าซั่น บ่ได้มาว่ะ
บ่ได้มาบ่ได้ไปป้าใช้ของฝากนะ
กินอยู่ใน
เพิ่นเพิ่นก็ได้ของฝากมาให้เนาะ เพิ่นฝากมานำแม่ต้าบ่แม่ต้า
แม่น
ปลา
ตัวหนึ่ง
ปลาเธอปลาตัวหนึงปุ๊
มันป้าตัวหนึงคนนี่คือลายแต่ค่ะ ประมาณซ่า
ปลาเหมือนปลานิ่นเหรอพี่น้องเอ้ยปลาขาว
ปลาขาวบ่
อันว่าสิสิเลี้ยงคนอยู่นี่อีกประมาณห้าโลอีก
ปลาขาวน้อยว่าซั่น
จะหน่อย อันท้องกระบกนี่เนาะ
แม่น อันแม่ต้ากับพอน้องมินี่น่ะบ่นับเอากระยากับอันแม่น้องอันแม่ต้านี่ครับ
เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เนี่ย
น้องเม็ดน้องตาบ่นับเอากระยาอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อยากกินนะต้มบักหุ่งบ่
มาหุ้งยังน้อยเปล่า เออต้นนะต้นใหญ่แล้วบ่
หรือว่ามาพางบ่
เคยล่ะสิเอาปางมาเลี้ยงพี่น้อง
พางเถินลายเต
อันนั้นมาเยี่ยมมันเท่าไหร่เขาจะบอกค้างมา
มันอันนั้นแล้วบ่เปล่าพอกินแล้วบ่
พ่อแล้วลูก
อะไรบ่
ร้านอารมณ์มาหนึ่งสองโจม
อะไรบ่
เพิ่นว่าอยากกินหมากต่างชาติเพิ่นว่า ฝรั่งเพิ่นว่า
แล้ว
เอาซิดามาเลี้ยง
เต็ม
เอาเอามาผ่านเล็กน้อยเมื่อวานนี้
อืม
แม่ เอาเมื่อนะเขาก็ดีใจ
เจ้า
มันกินแล้ว
เจ้ามาเราก็บ่รู้แล้วนั่นเขา
ให้เขาเก็บ
อืม
เก็บ กินแล้วแล้วเขาพบแล้วเขาเก็บ
ดีใจเป็นนั่งหลับ
พี่น้องเพิ่นถามว่ากินได้บ่กินได้พี่น้องรสชาติมันก็สิหวาน
เนาะเห็นหวานคันผู้บ่เคยกินก็ว่าอยากคิ้ว เนาะ
ๆกินคิ้ว
อืมกินมันอยากคิ้วๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบัดเฮากินเลยออกหวาน
เจ้าหน้าที่จะเช่าจ้างแล้วจะลงมาสองโมง
ลงมาก็ยังลูกเคย
ยัง เดี๋ยวนะ เริ่มใส่ดูเนาะ
อืมนี่เอามาใส่อีกจังหน่อย
ๆร้อยมานอนเฮียงแม่ตีไหมลูก
มันน่ะแม่ผู้ลดลมคือกันน่ะ
อืม
อันสโลลี่นะ
เจ้าผู้ลงน้ำแม่ติงเจ้านะ
หนูน้อยเจ้าไปขี่รถแล้วเจ้าเจ้ารีวิวคืนให้เบิ่งดูหนูน้อย
กลับมาพี่
เดี๋ยวก็สิเมื่อคือกันแล้วเอามาแป้งรถ รถ
เมื่อนั้นมาผ่าว่าสิมาล่ำเนี่ยเขาสิล่ำได้
รถพื้นตลาดไร่ดอกควัน
กินหนาเมื่อยใส่เลยแม่ตา
ฮะ
ผู้ขามาเลยนะได้สนะ ที่นั่นแม่ตาผู้ขามาเลยนะได้
ล่ำเริ่ม
ได้มา
สองโมง
เออมาเลยพ่อใหญ่แต่ว่ามาพี่ มาพี่
มาพี่ก่อน
เอาเสือดำมาปูนะ เอาตอนหายากก็จะเอาเสือดำมา
โอ้ยเป็นยังเด็กกระช่างก็ไปชักยา
มันนี่นะ
ร้อยสบายดีปะลุงแล้วลูก สบายดีปะลุงก่อน เร็วเร็วๆคนเก่งเนาะ นั่นๆพูดพากันนั่งไล่มาจอบเสาหลาพี่น้องพี่ทั้งนี้
โอ้แท้กูสิลูกเลย
บ่าวดาวบ้านนามาแล้วพี่น้อง พูดทักพูดกับมาอีกแล้วพูด
ใช้สีไม้ขนาดคนมาลาย
โอ้ย น้องดีแท็กกับ ป้าพี่น้อง
ตลาด
สบายดีพี่น้อง
ให้ก็ออกมาแต่
อยู่กับ
เออมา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 เบิ้งมาเบิ้งผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
เออน้องเท่าล่ะเขาอยู่กับพี่น้อง
ร้อยอย่าให้ลูกอย่าให้อย่าให้
ได้ผู้หญิงได้ผู้หญิง น่ะ
อย่าให้อย่าให้อย่าให้
ตาสร้างเธอเบิ่งดูนี่นะ
ไปก็มา จอบให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยในบ้านเฮาเนาะ
ไม่นี่ไม่ขึ้นนะแม่
กันเวลาเจ็บเป็นอินอุ่น
บ้านแม่ติ้งน่ะ
มาจอบมาคอยกันพี่น้องเอ้ย
ปิ่นน้ำ
เมื่อโลดเจ้า
กลับเลยลุงเลย
กลับแล้ว
อันบ่แม่ตา อัน
อย่าลืมส่องบอต้าพี่น้องโดยโดยโดย
อันไปเป็นนาเมื่อสมุดเอาบ่
เออมันน่ะสมุดเอาเจ้าเป็นหนาเมื่อพุ่นล่ะลำโลด
เขางามบ่บ่ควันปีนี้
ก็ธรรมดาอยู่ปีนี้
บ่ บ่คอยที่เป็นพี่เอาของเจ้าเช้าแล้ว
เป็นเศร้าเลยได้
คอยฉีดยา
ซีดละไข้แน่แล้วป่ะ
ห้ากระสีดวันชื่น
อันนี้บ่เป็นเลยได้
บ่ไข้เยอะ อันนี้ห้ากระสีดวันชื่นนี่นะ
เก็บไปแม่มึงกับบ่ได้
เขียวดีปีนี้
อืม ผักยามันเลือดซ่านเนาะ ว่าง่ายต้องควบคู่กันไปเด้ ทั้งย่างทั้งอันฉีดยา
มันดีขึ้นไว้
อืม
มาแม่งเราผู้เราลูกมึงแฝงเรา
<laughs>
แขกเข้ามาพาไปเลยจังหวะ
ใช้นะใช้เอียงนะ อ่าเอียงหน่อยนี่เนาะ เอียงหน่อยนี่บ้า
เป็นได้ผู้ไข่กะ
เศร้าเหรอสู้ เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเพิ่นว่า
บอกให้มินไปกุ้มไปซักยา
ว่าวันสุดซ้ำเอียงตอดก้อนพักกันปบมาหั่น
อืม
ลอยน้อยก็ถามลุงยังลุงยังว่าบ่สุดซ้
ม่วนมาสู้งานมันเกิด
ำเอียงไล่ตี เอียงไล่จิก
หมวนบันได
มาเจ้าบ่าวดาว
ผู้ประมาเกียรตินี่
ระวังควายฟองเลยขี้คู่
สีสีตกเลยเนาะ
ชื่นประจองเบื่อ
ระวังนะลูก
ไม่ใช่
เวลาไปใช่จ้ะ
ตลาดขึ้นก็ทำ
มึงไปสร้างยาหรือเปล่า
อืม บ่ไปคุ้มไม่ไปก็บ่ไป อืม
ใช่กับไปนั่นแหละ
เพื่อสิเป็นค่าต่ำค่าสูง
ไปฮะลากมันไปแทน
ยามแรงเขาต้อง
สร้างมาจะมาย่าง
เอาไปตาชินไปเขาจะเอาขึ้นรถซอยนี่
ไปแต่ที่ดูไป
ไปคนแค่อยู่ดอกคนเดียวนี่
บ่อะไรบ่จี
โหลด
ไปกระโดดออกมาโลด
เลือกแค่ลูกเขาอยากไป
ไปหาซากเรียบร้อยมาย่าง
มัดแข้งมัดขาไปรถบ่
เข็มเดียว
โถ่เอียงกับกล้วยกับปลากับกล้วยกับปลา
เอียงคนมาไปซักยามันบ่เจ็บแล้วตัวยังนอนยาอยู่บัดจะน้อยโตกระดูกไป
ขนาดซ้ำยัง
ขนาดซ้ำยังเจ็บแรงมือยังเจ็บ
ไม่รับไปใช่ย่างไม่ทิ้งไหม ไป
อืม
อีน้อยมันก็ไปคือกันนั่นแหล้ว
ไปลูกไปไปซักน้ำกัน
อยากมอมา
ไม่ทิ้งกับสีซัก
นาแหงบ่ได้ย่าง
เขายาหาเลือด
เสือเรืองน่ะ
หาหลอกกินวันเกิด
หาหลอกกิน
ไม่เพราะว่าตกลงไปเฮาเปียกแต่เครื่องส่งว่า
หมอเล่าไอ้เข็มหมอพัง
ต้องร้อยเกียรติ
ไอ้เข็มหมอทาม
ต้องงุมหาอัดเกิบ
อืมงมหาเกิบไม่ติ้งมาอีก
ถ้าเกิบให้เมติ้งอีก
มัวเกิดให้มัวมึงบ่
ละสาวนะทิมเบิดอิหยังก็ได้ว่าซั่นบริชนสิเอารถขึ้นบัดนี้หมอนี่ยังงมหาเกิบอยู่
สองโมงเลยนะ
เห็นยังไม่เห็นเนาะ
ลูกทะดิ้งน่ะรถจอดชับลาอยู่นะไปเก็บ
แดดขนาดพี่น้องเอ้ย
ไป
เอามันลูกไป
ไปนู่นก็ไปซักคือกัน
ไปแล้วก็ไปเลยลูก
บรนาตสิน
ลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องวัสุกุสุคนสุหมองสุบอลที่ติดตามที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตาม
เออบ่ซักก็ได้
กดมากระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี
ไป